พี่น้อง บอสบอยศิริชัย โรงแรมเดอะบอสกรีนโฮเทล โรงแรมของแอนบอย พี่น้องจ้า มีแบบนี้ด้วยนะครับเดอะบอสกรีนโฮเทล สวยงามสุดยอดค่ะพี่น้องจ้า ปาดกว้างใหญ่สวยงามบรรยากาศสุดยอดค่ะ โรงแรมเดอะบอสกรีนโฮเทล พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามาคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์รัวๆ ยายนิวก็ขออนุญาตบอสบอยอ่านคอมเมนต์สู่ฟังเด้อพี่น้อง ยินดีแสดงความยินดีกับบอสบอยซอแอนกับความสำเร็จสุดยอดค่ะพี่น้อง สวยงามมากเหมือนเจ้าของกิจการเลยค่ะ สวยงามมากจริงๆ สวยมากลูกบอย สวย สวยงามคักอีหลีพี่น้องจ้า บรรยากาศสุดยอด Congratulation แฟนคลับแฟนเพลงก็แสดงความยินดีกับบอสบอยซอแอน ทำงานหาเงิน เก็บหอมรอมริบสร้างโรงแรมสุดยอดคักอีหลีพี่น้อง สวยงามคักโรงแรม The Boss Green Hotel ที่พักสารคาม สวยงามมากจริงๆ โรงแรมของแอนบอย สวยงามเรียบหรูดูแพงมากค่ะ ทำเลดีบรรยากาศสวยงามมากค่ะ บอสบอยซอแอน ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆตลอดไปเด้อจ้า สวยงามค่ะอีหลีพี่น้องจ้า ท้องฟ้าสวยงามมากค่ะ มีเมฆขาวเลย โรงแรมสวยงามดูสดชื่นบรรยากาศสุดยอดมากจริงๆค่ะ บอสบอยซอแอน ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆตลอดไปเด้อจ้า สวยงามมากค่ะ น่าชื่นชมจริงๆ บอสบอยซอแอน สวยๆ รางวัลของคนขยันยินดีด้วยกับบอสบอยซอแอน จะหาโอกาสแวะไปเที่ยวให้ได้ค่ะ เห็นแล้วดีใจด้วย สวยงามมากจริงๆ วันของบอสบอยซอแอน แขกคงเต็มเปี่ยมเลยค่ะ เฮงๆปังๆด้วยนะคะพี่น้อง สุดยอดมากค่ะ บอสบอยซอแอน สวยงามอีหลีของแท้จ้า จะต้องไปละพี่น้อง ผู้ใดมีโอกาสได้ผ่านไปทางสารคามก็แวะไปพักเด้อพี่น้อง โรงแรม The Boss Green Hotel ของบอสบอยกับซอแอน สุดยอดมากจริงๆ มีโอกาสต้องไปพักสักครั้งละค่ะเนาะพี่น้องจ๋า ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองเฮงๆปังๆยิ่งๆขึ้นไปเด้อบอสบอยซอแอน รวยๆยิ่งๆขึ้นไปจ้า ขอให้ปังๆทุกอย่างเด้อลูกบอยลูกแอน สวยจ้า น่าไปเที่ยวมากค่ะ จะหาโอกาสไปพักนะคะ ไปชิมกาแฟแน่นอนค่ะ สวยมากจริงๆค่ะ สุดยอดค่ะอีหลีพี่น้องจ้า สุดยอดค่ะ เดี๋ยวจะเดินทางไปทำงาน จะแวะไปใช้บริการนะคะ บอสบอยซอแอน สวยมากจริงๆ สวยงามค่ะอีหลีพี่น้องจ้า สุดยอดค่ะพี่น้อง แสดงความยินดีกับบอสบอยซอแอน รางวัลของคนเก่งเฮงๆปังๆรวยๆตลอดไปจ้า พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย